สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยดาดวงมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้อยหนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพรจันทิพุทธชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภกาวันหานโยธีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเต้ยค่ะ
สวัสดีครับผมภูพานายเชนเตนครับชื่อเล่นชื่อภูครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชเมพรเคนถาวรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเล็ก
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรีชา ฐิตินสุนทรครับ ชื่อเล่นชื่อเปียวครับ
นักศึกษาทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะ นักศึกษาวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องบทที่ 4 นะคะ การทดสอบไคสเควร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ การทดสอบไคสเควร์นะคะ มีอยู่ว่าการเป็นการทดสอบเพื่อหาข้อมูล 2 กลุ่ม มีความสัมพันธ์กันหรือไม่นะคะ แล้วก็การตั้งสมมุติฐานนะคะ มีตัวอย่างคือ H0 เท่ากับลักษณะทั้งสองเป็นอิสระหรือ ไม่มีความสัมพันธ์กันนะคะ สำหรับ H1 นะคะ คือลักษณะทั้งสองไม่เป็นอิสระต่อกันหรือมีความสัมพันธ์กันค่ะ วันนี้ครูมีตัวอย่างโจทย์มาให้นะคะ ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งตารางสมมุติ 2 กลุ่มก่อนนะคะ แบบสมมุติ 2 กลุ่ม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะก่อน ค่ะสำหรับการทดสอบไคสเควร์นะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือการตั้งสมมุติฐานนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ระดับนัยสำคัญนะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือ การคำนวณแล้วก็สถิติทดสอบนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 คือเปิดตารางหาค่าวิกฤตนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 สรุปตอบค่ะ เราไปเข้าสู่ขั้นตอนที่ 1 กันได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ การตั้งสมมุติฐาน การตั้งสมมุติฐานเราจะยกตัวอย่างคือ มีสัญลักษณ์คือ H0 และ H1 นะคะ H0 ความหมายคือ ไม่มีความสัมพันธ์กัน เราจะตั้งเป็นสัญลักษณ์คือ P เท่ากับ 0 แล้วก็ H1 เราจะตั้งคือ P ไม่เท่ากับ 0 แล้วก็วงเล็บไปนะคะ ไม่มีความสัมพันธ์กัน 3 มีความสัมพันธ์กัน หรือยกตัวอย่างคือ ไม่มีความสัมพันธ์กันนี้คือ มีความเหมือนกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันนี้คือไม่มีความเหมือนกันนะคะค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 2 นะคะ ระดับนัยสำคัญ โจทย์เขากำหนดมาให้ที่ 0.01 นะคะค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือคำนวณสถิติทดสอบนะคะ เราจะแทนค่าของตัวเลขข้างบนนะคะ แทนค่าของตัวเลขข้างบนตัวนี้คือ 011 ตัวนี้คือ 012 ตัวนี้คือ 013 ตัวนี้คือ 014 ตัวนี้คือ 021 ตัวนี้คือ 022 ตัวนี้คือ 023 ตัวนี้คือ 024 นะคะ แทนค่าตามนี้นะคะ ค่ะ เราเข้าสู่คำนวณกันเลยนะคะ ค่ะ ให้ตั้ง สัญลักษณ์คือ e 1 1เท่ากับ แล้วเราก็เอาตัว ผลรวมของแถวที่ 1 นะคะ คือ 46 มาคูณกันกับผลรวมของคอลัมน์ที่ 1 นะคะ แล้วก็หารด้วยผลรวมของทั้ง คอลัมน์แล้วก็ของทั้งสองแถวนะคะ 46 คูณ 29 หาร 95 ได้เท่าไหร่คะ ภกาวัน
14.04 ค่ะ
แล้วเราก็เอา ตั้งข้อต่อไปคือ e 1 2นะคะ e 1 2ก็คือ ผลลัพธ์ของแถวที่ 1 คือ 46 คูณด้วย 31 นะคะ คือผลลัพธ์ของคอลัมน์ที่ 2 แล้วก็หารจำนวนเดิมค่ะ 95 เท่ากับ แล้วเราก็คำนวณไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะผลลัพธ์ของ e 1ของแถวที่ 1 นะคะ ผลลัพธ์ของแถวที่ 1 จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปคือเราจะต้องคำนวณแถวที่ 2 นะคะ คือตั้ง e 2 1 กับ แล้วก็เอาตัวผลลัพธ์คือผลรวมของแถวที่ 2 นะคะ คือ 49 มาหารด้วยกับคอลัมน์ที่ 1 นะคะ 49 อุ้ยอาจารย์พูดผิดนะคะ คือเอา 40 ผลลัพธ์ของ แถวที่ 2 มาคูณกันกับ 29 แล้วก็หารด้วยจำนวนเดิมนะคะ คือ 95 เท่ากับ49คูณ29หารด้วย95เป็นเท่าไหร่คะปิยธิ
14.96 ค่ะ
แล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะตั้ง e 2 2ก็ผลลัพธ์ของแถวที่2เหมือนเดิมนะคะคูณด้วย ผลลัพธ์ของคอลัมน์ที่2นะคะ คือ31หารด้วยจำนวนเดิมนะคะ95ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับของคำตอบของแต่ละตัวเลขก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็เข้าสู่ สูตรคำนวณเลยนะคะ ต่อไปแล้วก็เราก็จะเข้าสู่สูตรคำนวณนะคะก็คือ x bar 2เท่ากับ ตัวนี้นะคะ011นะคะจำนวนของ011มาลบกับ ผลลัพธ์ของ e 11นะคะคือ 14.04 ยกกำลัง2นะคะแล้วก็หารด้วย 14.04 อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็บวก จำนวนนี้นะคะของ012คือ17ลบผลลัพธ์ของ e 12นะคะคือ 15.01 ยกกำลัง2หารด้วย 15.01 แล้วเราก็หาบวกไปเรื่อยๆนะคะจนถึงตัวสุดท้ายของ e 24นะคะบวกไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะเราจับตัวเลขมาลบแล้วก็มาหารกันทั้งหมดแล้วนะคะผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ คำนวณเสร็จแล้วได้เท่าไหร่คะนักเรียน 6.75 ค่ะ
6.75
ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 4 นะคะ ขั้นตอนที่ 4 คือเปิดตาราง df นะคะ เพื่อหาค่าวิกฤตนะคะ DF ค่ะ ตารางการคำนวณของเราก็มีอยู่ว่านะคะ เอาจำนวนของแถวมาลบกับ 1 แล้วก็จำนวนคอลัมน์ลบกับ 1 นะคะ ก็จะเป็น 4 ลบ 1 นะคะวงเล็บ แล้วก็ 2 ลบ 1 นะคะ แล้วนำ2ตัวนี้มาคูณกันนะคะ ก็จะเท่ากับ 3 นะคะ แล้ว ได้ ค่าวิกฤต x bar 2ที่ระดับนัยสำคัญนะคะคือ 0.01 นะคะ ครูพานคะเปิดตาราง 0.01 แถวที่ ครูพานคะเปิดตารางที่ 0.01 แถวที่ 3 ให้ครูหน่อยค่ะว่าได้เท่าไหร่คะ
11.143 ครับ
ค่ะเราเปิดตารางได้แล้วนะคะที่ 0.01 แถวที่ 3 นะคะเราจะได้คือ 11.143 นะคะต่อไปเราก็จะมาวาด รูปภูเขาครึ่งลูกนะคะ ภูเขาครึ่งลูก เพื่อหาค่าวิกฤตนะคะ เราก็เอาเป็นส่วนหนึ่งนะคะคือส่วนนี้นะคะคือ 11.143 นะคะ คือฝั่งแรงเงาทางนี้นะคะ แล้วคำนวณที่เราได้จากขั้นตอนที่ 3 นะคะคือ 6.75 นะคะ แล้วเรามาดูว่า 6.75 น้อยกว่าหรือมากกว่า 11 นะคะ ถ้า น้อยกว่าให้อยู่ฝั่งนี้มากกว่าอยู่ฝั่งนี้ถ้าน้อยกว่าคือคำตอบคือยอมรับ H0 ถ้ามากกว่าให้อยู่ฝั่งนี้คือปฏิเสธ H0 นะคะ 6.75 น้อยกว่า 11.14 นะคะ วาดใส่ตรงนี้ คำตอบก็จะเป็น ยอมรับ H0 นักศึกษาเข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 5 นะคะ ขั้นตอนที่ 5 คือสรุปตอบค่ะ เราจะตอบว่า ยอมรับ h 0เพราะ 6.75 น้อยกว่า x bar 2 ที่ 0 1.3 ให้ตอบเป็น ให้เข้าใจนะคะ ตอบให้เข้าใจคือบทเรียน คอมพิวเตอร์ ทั้งสองแบบ มีความเหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะคะที่ระดับนัยสำคัญ ตามโจทย์ให้มาเลยนะคะ 0.01 ค่ะสำหรับการทดสอบไคสแควร์นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ นักศึกษาเข้าใจไหมคะ มีอะไรค่ะ
เข้าใจ ค่ะ
มีอะไรจะถามอาจารย์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีค่ะ